สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมา present แอปพลิเคชันที่หนูสนใจ ตอนแรกก็ไม่รู้จะเอาแอปอะไร คิดอยู่นานมาก แต่ งั้นเราก็ขอเลือกใช้เป็นแอปที่เราตัดต่อเลยละกัน ชื่อแอปมีชื่อว่า InShot สามารถเลือกได้ว่าจะตัดต่อวิดีโอหรือว่ารูปภาพ สามารถคลิกรูปที่ต้องการใช้ เพื่อนำไปใช้ในวิดีโอหรือตัดต่อรูปได้เลย ส่วนวิธีการใช้ก็ง่ายมาก เพียงแค่เราเปิดเข้าแอป เลือกวิดีโอที่เราต้องการตัด จากนั้นเราก็ดูว่าเราต้องการทำอะไรบ้าง เช่น อันนี้เราสามารถเลื่อนคลิปไปมาเพื่อให้เป็นล็อกเล็กๆได้ โดยที่เราไม่ต้องลากล็อกยาวๆ ต่อมาคือการ trim ขอบคลิปหรือว่าวิดีโอ รูปภาพต่างๆที่เราต้องการ เราสามารถตัดออกได้ระหว่างกลางโดยการใช้ split นอกจากนี้ยังมีเครื่องมืออื่นๆให้เราใช้อีก ยกตัวอย่างเช่น เนี่ย ใส่เพลงก็ได้ เอฟเฟกต์ หรือจะอัดเสียง นอกจากนี้ใส่สติกเกอร์ข้อความ แถมยังใส่เอฟเฟกต์เคลื่อนที่ภาพวิดีโอได้อีก สามารถแปะรูปซ้อนในวิดีโอหรือภาพ ปรับ volume เพิ่มร้อยหรือปิดเสียง แถมยังปรับความเร็วเสียงได้อีก ใครที่อยากเสียงเป็น chipmunk ก็ลองปรับความเร็วดู เมื่อเราได้คลิปที่ต้องการแล้ว ก็กดที่ไอคอนด้านขวา จะเป็นการส่งออกคลิป จากนั้นเราก็สามารถกด save เลือกความชัดที่ต้องการได้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ